สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในคลิปนี้เราพามาชมกับที่ดินพร้อมบ้านราคาถูกมากๆค่ะทุกท่านเจ้าของขายเองโดยตรงเลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น พร้อมที่ดินขนาด หกสิบแปด ตารางวา เดินทางสะดวกสบายค่ะทุกท่านอยู่ใกล้กับถนนตัดใหม่สี่เลนนะคะ ถนนกาฬสินธุ์มุกดาหาร อยู่ใกล้เมืองกาฬสินธุ์แค่ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่ ตำบลห้วยโพ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีค่าโอนนะคะ ราคานี้เป็นราคาตรงจากเจ้าของบ้านโดยตรงเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ท่านสามารถทักไปคุยโดยตรงกันได้นะคะ นัดหมายเข้าชมพื้นที่ด้วยตนเองได้เลยค่ะทุกท่าน ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมเบอร์ติดต่อเจ้าของไว้ให้เรียบร้อยค่ะในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์และกดติดตาม JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ